สวัสดีครับ นี่คือถ่านไม้ไผ่นะครับ การทดสอบถ่านไม้ไผ่ที่เราทำ ทดสอบในการอบปลาจริงนะครับ ลักษณะพิเศษของถ่านไม้ไผ่ก็คือว่าเวลามันไหม้เนี่ยนะครับ พอถ่าน แน่นอนว่าถ่านที่เราเผาด้วยระบบไอ้เตาอบเนี่ย มันไม่มีแตกเป็นประกายนะครับ ไม่มีประกาย ไม่มีควันด้วยนะครับ ยกเว้นว่าจะมีไอ้น้ำมันปลานั้นหยดลงไปนะครับ ไม่มีประกายไม่มีควัน แล้วก็ลักษณะพิเศษของมันก็คือว่าเวลามันไหม้ไปเสร็จเนี่ยมันจะมีขี้เถ้าบางๆเคลือบไว้ แล้วก็ถ่านไม่กล้ามาก เหมาะสำหรับการ อาหารที่ค่อยๆย่างให้ค่อยๆสุกจากเนื้อในข้างนอกไม่เกรียมๆนะครับ คราวนี้อีกจุดเด่นหนึ่งที่เราพบก็คือว่าโดยปกติเนี่ยถ้า เราเผาด้วยเตาอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเตาอบ เตาอบเนี่ยลักษณะก็คือเขาจะมีรู ให้อากาศออกเนี่ยไม่มาก ข้างล่างก็จะเจาะรูเหมือนกันเท่าๆกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นไฟเนี่ยจะไม่เป็นเปลวนะครับ ย่างหมูย่างอะไรเนี่ย แต่ปัญหาหนึ่งที่พบก็คือว่า เวลาใช้ถ่านอื่นเนี่ยมันจะดับนะครับ มันดับ สิ่งที่เราพบก็คือว่าเมื่อใช้ถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันไม่ดับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานปลากันนะครับ ที่เราอบย่าง ด้วยวิธีนี้ นี่ครับ โอ้โห
สุกทั่ว
หนังกำลังเกรียมใช่ไหมครับอาจารย์ นี่เห็นไหมครับ นะกำลังเกรียมพอดีเลยครับ แล้วก็สุกทั่ว เรื่องสุกนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ปลาตัวโตๆแบบนี้ โอเคครับ เท่านี้นะครับ